สวัสดีค่ะ วันนี้มาเปิดถุงช็อปให้ดูนะคะ เมื่อวานไปเจเล้งมาเสียงอาจจะแปลกๆนะคะ เราไม่ค่อยสบาย แต่ว่าอยากมาเปิดถุงช็อปให้ดูค่ะ คิดถึงด้วย ไปเจเล้งมานะคะ เมื่อวานนี้เองสนุกมากๆ ก็เดี๋ยวมาเปิดให้ดูเลยนะคะ อันนี้เป็น อ่า เป็นที่เช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาค่ะ รำคาญเราไหมอ่ะ แต่เราไม่รำคาญนะ ก็เดี๋ยวคลิป Eve and Boy นะคะ เดี๋ยวให้ให้ให้เราหายให้เสียงเราดีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูเพราะว่ามันเยอะมาก แต่ว่าคลิปนี้คงจะไม่ยาวมากนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะแบบ cotton bud ค่ะ ราคามันอยู่ที่มันจะมีห้าสิบก้านนะคะ เป็น cotton bud เช็ดเช็ดรอบดวงตาอะไรอย่างเงี้ย เอาไว้เช็ดแบบขอบตาล่างเวลาเราเขียนแบบขอบตาล่างดำๆนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เป็นของอเมริกาใช้ดีมากๆเลยนะ ทำสีผมของ ปาร์ตี้อะค่ะ ปกติเราใช้ของลีเซ่ใช่ไหมแล้วทีนี้ ไปเจอที่เจ๊เล้งนะคะ เขาบอกว่าตัวเนี้ย ฮิตมากในญี่ปุ่น ก็เลยลองดูสาม สามร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็เอามาลองดูนะคะ ก็ในกล่องมันจะเป็นลักษณะแบบโฟมอะผสมอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวจะเปิดในกล่องให้ดูก็สีเอ่อสีสีประมาณนี้แหละสีผมเก่าของเราเนื่องจากว่าเราต้องจำเป็นต้องทำสีผมใหม่เพราะว่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันเริ่มดำแล้วนะคะ อ่ามันจะ อาจจะทำคลิปทำให้ดูก็ได้ มันน่าเล่นดีนะคะ มันจะมีกล่องมีอะไรอุปกรณ์อยู่ในนี้พร้อมนะคะ ก็ ดูสิ อ่ะสีก็ประมาณนี้แหละนะคะ สีน้ำตาลออกทองแดงนะ แล้วก็ไปซื้ออันนี้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เขาบอกว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันค่ะของปาร์ตี้แหละ เป็นทรีทเมนต์บำรุงผม เอ่อไอตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันมันเป็นทรีทเมนต์บำรุงผมก่อนที่จะทำสีผมนะคะ ก็คือหลังจากสระผมแล้วก็ลงตัวนี้เลย ลงทั้งสองหลอด พอลงเสร็จไม่ต้องล้างออกก็ปล่อยไว้แล้วก็เอ่อใช้ตัวนี้ย้อมได้เลย มันจะทำให้เราไม่เป็นมะเร็งตรงหนังศีรษะประมาณนั้น มันจะทำให้ผมนิ่มขึ้นนะคะ เออก็ ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ลอง ไปลองดูก่อน ยังไม่ไหนละถุงอ่ะ โอ้ย อันต่อมาก็จะเป็น อันอันนี้บอกราคาไปหรือยังอ่ะร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ มัน ลักษณะแบบ <coughs> เอ่อกล่องซองของมันมันก็จะแบบว่าโดนน้ำแดงไปแล้วนะคะ ลูกเราเทน้ำแดงใส่มันก็จะพังๆแล้วนะคะ ส่วนอันนี้เป็น บี บี เราอยากได้มานานแล้วเป็น บี บี ของ เป็น บี บี ลูกกิ้งอ่ะทารอยคล้ำใต้ตานะคะ ก็อยากได้มานานแล้วเป็นของกานิเย่นะคะ เป็นจะเป็นแบบโรออนลูกกิ้งลักษณะนี้ที่เจเล้งเขาขายอยู่ ร้อยแปดสิบบาทเอง หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ ก็ที่ไปซื้อที่ Boots วสันต์มันจะแพงกว่าไง เราก็เลยซื้อที่นี่ซะเลยนะคะ อันต่อมาเลยเราอันนี้เป็นตัวออกใหม่ของเมวลีนนะคะเราก็ไปจ้องดูที่วัตสันที่ Boots หลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ได้ซื้อทีนี้ ไปเจ๊เล้งปรากฏว่า ขายถูกมากๆร้อยร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ รำคาญเราไหมอ่ะแต่เราไม่รำคาญนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ไม่แกะออกให้ดูแล้วกันนะปริมาณสามสิบกรัมนะคะเขาบอกว่าเขาไอตัวเนี้ยรุ่นใหม่ เขาจะออกแบบมาสำหรับคนที่แต่งแต่งปากแต่งตาเยอะๆคือคนที่แต่งแบบปากที่ประเภทที่เอ่อจูบแล้วไม่หลุดนะคะก็คือใช้ตัวเนี้ยมันจะออกเร็วดีอะนะประมาณนั้น เออนั่นแหละก็ซื้อมาลองดูก็ นะ ถูกด้วยทนไม่ไหว อันอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็ไปดูที่วัตสันมาแล้วสามร้อยสิบสี่บาทแต่ว่าที่ เจ๊เล้งเขาขายสองร้อยกว่าบาทน่าจะสองร้อย สองร้อยสามสิบบาทนะคะมันเป็นเอ่อเดี๋ยวเปิดให้ดูน่าเล่นมาก เราอยากได้มานานแล้วมันตัวนี้ตัวออกใหม่ของเมเบลีนเหมือนกันคือเอาไว้ทำ smoky นะคะก็ตอนแรกจะซื้อสีดำแล้วทีนี้ ก็ลองเอาสีน้ำตาลมาลองก่อนถ้ามันใช้ดีก็ไปซื้อสีดำ เอ่อเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยคือด้านหนึ่งมันจะเป็นแบบดินสอลักษณะเป็นแท่งอย่างเงี้ยค่ะ ทาให้ดูเลยดีกว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็เกลี่ยอย่างนี้แหละ นิ่มนะคะแล้วก็หักด้วยอันนี้สีน้ำตาลนะเสียดายมากหักไปแล้ว แย่มากเสียดายเสียใจเสียใจจริงๆ เสียใจกับพอที่แบบมีผู้ชายหน้าตาดีมาคุยด้วยแล้วอยู่ดีเขาก็เป็นตุ๊ดนะคะ ขอโทษนะและอีกด้านหนึ่งมันก็แบบว่า อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นแปรงลักษณะนี้นะคะเอาไว้เกลี่ยอย่างเงี้ยให้มันเป็นสโมกี้อะนะ เมื่อกี้หักไปแล้วเสียใจมาก สติแตก อันต่อมาเลยก็คือ สำลีนะคะมันเป็นสำลีแบบอันเนี้ยกล่องมันเยินแล้วเนื่องจากว่าโดนน้ำแดงค่ะลูกเราเทน้ำแดงใส่นะคะมันจะมีอีกกล่องหนึ่งเอ่อ คือเจ๊เล้งเขาเขาแบบจะเอาสำลีแบบจากต่างประเทศมาขายนะคะแบบ มันจะมีหลายแบบอ่ะมันน่าเล่นตัวเนี้ยมันจะออกแบบมาสำหรับแบบเอ่อใช้กับพวกโทนเนอร์เครื่องสำอางพวกสกินแคร์บำรุงผิวนะคะเพื่อมันจะนิ่มกว่าลักษณะแบบนี่แหละมันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยแหละ หกสิบห้าบาทอันเนี้ยมีกี่แผ่น เอ่ออันนี้เป็นของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นสำลีผู้ชายดูคงจะสงสัยว่าทำไมแบบไก่แค่สำลีทำไมต้องมีหลายอย่าง มัน มันมันไม่รู้สิมาเล่นๆไปงั้นแหละอันเนี้ยมันร้อยสิบห้าบาท แต่ว่าในหนึ่งแผ่นมันจะมีแบบสี่สี่แผ่นในหนึ่งแผ่นมีสี่ layer ประมาณนะคะตัวเนี้ยเขาจะออกแบบมาเพื่อเช็ดเครื่องสำอางรอบดวงตาหรือว่ากับหน้าอะไรประมาณนั้นนะคะก็มีร้อยแผ่นอย่างเงี้ยแหละมันจะ คือสำลีเจ๊เล้งเขาจะแนะนำเลยนะคะคือมันเป็นของแบบนำเข้าอะไรเงี้ย เหมือนเวลาเราไปช็อปที่ฮ่องกงเราก็จะเจอสำลีประเภทเนี้ยแค่สำลียี่สิบสามสิบบาทก็ใช้ได้แต่ว่าก็ซื้อมาเล่นๆไปงั้นแหละสติแตก ต่อมาเดี๋ยวเอาอะไรให้ดูอีกอ๋อไปซื้อที่ร้าน Boots นะคะ เข้าร้านเราไม่ได้เข้าร้าน Boots นานมากเห็นไหมน่าเล่นมากนะคะแล้วทีนี้พอเข้าไปก็ไปเจอตัวนี้มันจะเป็น ตัวที่ทำ bronzing ทำให้ผิวแบบโกโก้นะคะก็คือ เราก็เป็นคนตัวขาวแต่บางทีก็ อยากจะเป็นคนผิวสีแทนอยากอยากเห็นไหมว่าเราผิวสีแทนแล้วจะเป็นยังไง อยากลองเหมือนกันอยากรู้เหมือนกันก็คงจะใช้เวลาแบบตื่นนอน ตื่นเร็วขึ้นปกติตื่นตีสี่นะคะวันถ้าวันไหนต้องใช้ตัวนี้อาจจะต้องตื่นตีสามอะไรประมาณนั้นนะรำคาญเราไหมรำคาญเสียงเราไหมคะ เนี่ยในกล่องมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะน่าเล่นมากตัวนี้จะใช้กับตัวไอ้ ไม่ไม่แกะให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเล็บเสีย เอ่อตัวนี้จะใช้กับตัวนะคะมันน่าจะเป็นครีมครีมทำให้ผิวเป็นสีบอลบอลนะคะบางทีก็อยากจะแบบผิวสีแทนเหมือนฝรั่งอาบแดดอะไรประมาณนั้นมันก็จะมีตัวนี้ให้อันนี้คือแป้งแป้งคาบุกิส่วนไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยเราแบบว่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่า ตื่นเต้นมากอันเนี้ย คือไม่น่าเชื่อว่า Boots เขาจะทำอะไรออกมาแบบน่าน่าน่าเล่นดีนะคะข้างในมันจะเป็นแบบเนี้ย ราคาทั้งเซตเนี้ยห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะไม่แพง ราคาสมาชิกนะถ้าไม่ไม่ใช่สมาชิกก็หกร้อยบาท มันจะเป็นก้อนๆเม็ดๆอย่างเงี้ยเราก็ใช้แปรงใช้กับหน้านะคะคือ ตัวแบบสีแทนแล้วหน้าก็ควรจะเป็นสีแทนนะคะมันจะได้ไม่ดูตลก เก็บไว้ก่อน ส่วนอีกอันหนึ่งมันจะเป็น eye cream ค่ะเป็นแบบว่า มันซื้อสองแถมหนึ่งนะคะอันนี้เป็น เอ่อ เป็นของโบทานิกอ่ะอันนี้แหละซื้อสองแถมหนึ่งก็คือ ชิ้นหนึ่งอ่ะสี่ร้อยมันเป็น eye cream นะคะ eye cream มันเป็นอะไรที่ต้องลงทุนใช่ไหม เดี๋ยวตามันจะเป็นแพนด้าเป็นรอยรอยย่นที่ใต้ตาเร็วนะคะ คือเราเคยใช้ของโอเล มันสิบห้ากรัมแล้วมันใช้ไม่ถึงเดือนมันก็หมดหมดเร็วมากๆแล้วก็แพงด้วยค่ะสี่ร้อยกว่าบาทแต่อันเนี้ยสี่ร้อยบาทซื้อสองแถมหนึ่งก็ เอ่อ สองอันแปดร้อยแปดร้อยหารสามก็ไม่ถึงสามร้อยนะคะซื้อมาเก็บในตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ย เราจะซื้อมาสองแบบแบบหนึ่งมันจะเป็นแบบลูกกลิ้งนะคะปริมาณอยู่ที่เอ่อ เท่าไหร่เนี่ยสิบห้ามิลลิลิตร อ่ะเยอะมากเนี่ยมันเป็นแบบลูกกลิ้งทาใต้ตามันมันจะกระชับด้วยแล้วก็ตัวนี้จะเน้นขาวด้วยนะคะผู้ชายดูคงจะงงว่า ทั้งกระชับทั้งขาวอะไรนักหนา อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อครีมแต่ที่เป็นลูกกลิ้งเมื่อกี้มันจะเป็นเนื้อแบบเซรั่มพอใช้สักพักหนึ่งมันก็จะ เย็นๆหน่อยนะคะ ก็นั่นแหละที่ Boots หมดแล้วนะทีนี้มาดูอันนี้อันนี้บ้างอันนี้จะเป็นคอนแทคเลนส์นะคะมีสิบคู่เราไปซื้อที่ร้านขายส่งสิบคู่เขาขายส่งอยู่ที่ คู่ละหนึ่งร้อยบาทนะคะคือผู้ชายเห็นคงจะตกใจผู้หญิงคนนี้ใช้คอนแทคเลนส์เยอะมากก็คือว่าเราใช้เปลืองอะไม่ถึงเดือนเราก็ทิ้งทิ้งไปแล้วนะคะก็ พยายามเลือก เลือกลายเลือกสีที่มันแบบว่า คนมองแล้วมันไม่ตกใจมันไม่เป็นมนุษย์อวกาศมากนะคะก็ส่วนใหญ่จะซื้อสีน้ำตาลกับสีดำมานะคะคือใส่แล้วมันไม่ไม่โอเวอร์มากอะไรเงี้ยเป็นลายแบบธรรมชาติจริงๆนะคะปกติซื้อส่งเขาจะไม่ให้ตลับอย่างนี้นะคะก็แต่ก็ขอเข้ามาเผื่อจำเป็นต้องใช้นะคะ ประมาณนั้นแหละเราซื้อจนคนขายเขาถามว่าจะซื้อไปขายเหรอ ซื้อมาใส่เองค่ะ ทีนี้มาดูถุงเอ่อชอบอีกถุงนึงอันนี้ ไป ไปเดินตลาดมาแล้วมีร้านนึงแบบ เอ่อถุงเขาดูดีมากนะคะเจอไปเจอชุดชุดนึงแบบว่าสวยถูกใจมากเลยอ่ะมันเป็นแบบว่า ก็ไม่รู้จะใส่ไปไหนอ่ะแต่ชอบก็ซื้อไปอย่างนั้นแหละมันเป็นลายอย่างเงี้ยคือแบบว่า เป็นเป็นอย่างเงี้ยเหมือนกับอะไรไม่รู้ว่าใส่ออกมาแล้วมันสะท้อนแสงดีอะนะคะสะท้อนแสงโอ้ยเสียงไม่มีเนี่ยมันเป็นแบบเหมือนกับเกล็ดปลานะใส่ไปแล้วอืมคือลองแล้วมันแบบสวยจังเลยอะ รำคาญแล้วแม่ ข้างหลังมันก็จะเป็นซีทู ซีทูแล้วก็เว้าหลังอีกนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละนะก็ไม่รู้จะใส่ไปไหนหรอกแต่ว่าสติแตกซื้อไปแล้ว เดี๋ยวถุงเขาดูดีนะเดี๋ยวมาดูถุงของ ZARA นะคะเราน้อยใจมากๆเลยแบบเวลาเราไปเซ็นทรัลเวิลด์อะเราจะเห็นแบบคนถือถุง ZARA สีแบบขาวๆใหญ่ๆใช่ไหม แล้วทีนี้พอเราไปซื้อ คือเขาให้ถุงอย่างนี้มาเป็นถุงดำมันถุงก๊อบแก๊บธรรมดามากนะคะเหมือน เหมือนถุงดำที่ผู้ชายไปซื้อหนังโป๊ที่คลองถมแล้วก็ได้ถุงประมาณเนี้ย เราก็เป็นคนพูดอย่างเงี้ยนะคะก็น้อยใจนิดนึงนะคะก็คงแล้วราคาของชุดก็ไม่ใช่สองสามร้อยนะตัวเนี้ยคือราคาลดแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะจากราคาป้าย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเขาลด ปรับปรุงถุงหน่อยก็ดีนะ แล้วก็มีลูกปัดมันเป็นเสื้อแบบลูกปัดนะคะคือเราเพิ่งรู้ว่าเออไซส์ฝรั่งนะคะเขาเขาจะมีไซส์ เอ็กซ์ เอส ด้วย เอ็กซ์ เอส นะคะก็คือไซส์เล็กสุดของเขาปกติเราก็ใส่แต่ปกติใส่แต่ไซส์ S แล้วทีนี้ เออเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนตัวเล็กขนาดนั้นเลยเหรอก็ มันเหลือตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้วก็ ใส่แล้วมันน่ารักดีอะก็เลยชอบโอเคมันเป็นลูกปัดอย่างเงี้ยค่ะเนื้อผ้าก็ ก็ดีนะคะก็ประมาณนั้นแหละวันนี้ก็มาเปิดถุงชอบให้ดูเดี๋ยวอีฟบอยไว้คลิปหน้า